ผมสนใจจะซื้อแว่นขยายนะครับผมกดเข้าไปที่ Shopee โอ้ขึ้นมาเต็มหน้าไปหมดมีไม่รู้จะเลือกยังไงผมต้องการสินค้าตัวจริงสินค้าเกรด A ไม่ต้องการก๊อปแล้วผมจะเลือกยังไงให้ได้สินค้าที่ตามที่เราต้องการ
CGN Thai.
สวัสดีครับในเช้าวันใหม่ในรายการ Living Life กับผมสุรพล ใบบริบาลกุลเพื่อเราจะมาดูพระคำของพระเจ้าที่ให้ข้อคิดเตือนสติเตือนใจเราพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้อยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่ห้าข้อที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ครับ
ฮีบรูบทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงสิบสี่
มหาปุโรหิตทุกคนก็เลือกมาจากมนุษย์และแต่งตั้งให้ทำหน้าที่แทนมนุษย์ในบรรดาการซึ่งเกี่ยวกับพระเจ้าคือนำของถวายและเครื่องบูชามาถวายเพื่อลบล้างบาป ท่านสามารถปฏิบัติอย่างนุ่มนวลต่อคนที่รู้เท่าไม่ถึงการและที่หลงผิดเพราะท่านเองก็มีความอ่อนแอเพราะเหตุนี้ท่านจึงต้องถวายเครื่องบูชาเพื่อลบล้างบาปสำหรับตัวเองและสำหรับประชาชนด้วย อันหนึ่งไม่มีใครรับตำแหน่งอันมีเกียรตินี้เองได้เว้นแต่พระเจ้าทรงเรียกเขาเหมือนอย่างทรงเรียกอาโรน ในทำนองเดียวกัน พระคริสต์ก็ไม่ได้ทรงยกย่องพระองค์เองขึ้นเป็นมหาปุโรหิตแต่พระเจ้าตรัสกับพระองค์ว่า เจ้าเองเป็นบุตรของเราวันนี้เราให้กำเนิดเจ้าและตรัสอีกตอนหนึ่งว่าเจ้าจะเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบอย่างของเมลคีเซเดกในระหว่างที่พระคริสต์ประทับในโลกพระองค์ทรงถวายคำอธิษฐานและคำร้องขอด้วยเสียงดังและน้ำพระเนตรไหล ต่อพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยพระองค์ให้พ้นจากความตายได้ และพระเจ้าทรงสดับเนื่องจากความยำเกรงของพระคริสต์ ถึงแม้ว่าพระองค์เป็นพระบุตรพระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังโดยการทนทุกข์ต่างๆ เมื่อพระเจ้าทรงทำให้พระเยซูเพียบพร้อมแล้วพระเยซูจึงทรงเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความรอดนิรันดร์สำหรับทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์โดยพระเจ้าทรงตั้งพระองค์เป็นมหาปุโรหิตตามแบบอย่างของเมลคีเซเดกเรามีหลายอย่างที่จะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ยากที่จะอธิบายเพราะพวกท่านเรียนรู้ได้ช้ามากถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้า ท่านต้องการน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็งเพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องความชอบธรรมเพราะเขายังเป็นทารกอยู่ อาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่สำหรับคนที่ฝึกฝนจนมีความสามารถแยกแยะดีชั่วได้แล้ว
ครับมันมีสินค้าคล้ายๆมากมายครับเราต้องค่อยๆมาดูว่าอันไหนเป็นตัวจริงอันไหนเป็นตัว Copy อันไหนเป็นตัวเกรด A เราต้องการของจริงต้องค่อยๆพิจารณาดูมันเหมือนกับเรื่องของพระคำของพระเจ้าครับใครเป็นคนที่เราควรเชื่อถือใครคือคนที่เราจะควรติดตามใครคือคนกลางที่จะช่วยเรานำเราไปถึงพระเจ้าได้พระคำของพระเจ้าวันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องบุโรหิตอีกครั้งหนึ่งนะครับคนอิสราเอลเนี่ยเชื่อถือในตัวของมหาบุโรหิตเพราะถือว่าเป็นคนกลางเป็นตัวแทนมนุษย์กับพระเจ้าเป็นเพียงคนเดียวครับที่ได้เข้าใกล้พระเจ้าในห้องบริสุทธิ์ที่สุดแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ปีละครั้งก็ตามและพระเจ้าก็ชี้ไปถึงมหาบุโรหิตตัวจริงที่จะมาคนที่จะมาทำหน้าที่มหาบุโรหิตอย่างสมบูรณ์แบบอย่างครบถ้วนและไม่ขาดตอนเลยพระคำของพระเจ้าในวันนี้เนี่ยให้ข้อคิดเตือนใจสอนอะไรเราบ้างประการที่หนึ่งครับมีมหาบุโรหิตตัวอย่างนะอยู่ข้อหนึ่งและข้อที่สามมหาบุโรหิตทุกคนก็เลือกมาจากมนุษย์และตั้งใจให้ทำหน้าที่แทนมนุษย์ในบรรดาซึ่งเกี่ยวกับพระเจ้าและนำของถวายและเครื่องบูชามาเพื่อลบล้างบาปครับมหาบุโรหิตคนนี้เป็นมนุษย์ที่ตั้งใจทำหน้าที่นี้พอเป็นตัวอย่างให้เราเห็นรูปแบบที่ยังไม่สมบูรณ์แบบก็คือมหาบุโรหิตคนนี้ยังมีความอ่อนแอเพราะว่าคำว่าอ่อนแอเนี่ยหมายถึงว่าด้านหนึ่งเพื่อเป็นตัวอย่างอีกด้านหนึ่งเป็นเหมือนเงาที่ยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่าเป็นเพียงแค่คนอาจจะมีโอกาสผิดพลาดอาจจะไม่ดีพร้อมในช่วงบางเวลาแต่นี่เป็นการชี้ไปถึงตัวจริงที่สมบูรณ์แบบที่จะมาในอนาคตต่อไปคนที่เป็นมหาบุโรหิตเนี่ยที่แต่งตั้งก็เป็นเพียงมนุษย์แม้พระเจ้าเลือกขึ้นมาแต่ต่างก็ยังมีความอ่อนแอไม่ได้ดีพร้อมไปทั้งหมดยังต้องคอยระวังตัวไม่ให้ตัวเองเป็นมลทินและยังต้องคอยลบล้างบาปให้กับตัวเองด้วยก่อนที่มาทำหน้าที่นี้และมหาบุโรหิตที่เป็นตัวอย่างอันนี้ยังมีความจำกัดในเรื่องของความตายอาโรนเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกขึ้นมาเป็นคนแรกที่ทำหน้าที่เป็นมหาบุโรหิตแปลว่าท่านตั้งใจจะทำหน้าที่นี้อย่างดีตั้งใจอย่างระมัดระวังด้วยใจที่ดีอยากจะช่วยคนให้ถึงที่สุดแต่สุดท้ายท่านก็ต้องหยุดหน้าที่เพราะว่าท่านก็ต้องแก่แล้วก็ตายไปพระเจ้าก็แต่งตั้งลูกของท่านเพื่อให้ทำหน้าที่มหาบุโรหิตต่อไปก็ดูเหมือนว่ามหาบุโรหิตจึงเป็นการส่งต่อคนรุ่นหนึ่งคนรุ่นหนึ่งและถูกขัดขวางด้วยความตายมหาบุโรหิตเงาก็จึงเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่มีความจำกัดเรื่องของอายุแต่พระเจ้ากำลังชี้ไปถึงอนาคตว่าจะมีมหาบุโรหิตที่อยู่นิรันดร์ที่กำลังจะมาในอนาคตเวลาเราไปโรงพยาบาลนะครับไปหาหมอบางครั้งเราก็เจอหมอที่ถูกใจนะบางครั้งเราก็เจอพยาบาลในแผนกนั้นโอ้แบบดีมีน้ำใจแบบทักทายเราดีบริการเราดีเราจนทั้งเราเราโอ้เราอยากจะเจอพยาบาลคนนี้อยู่เรื่อยๆล่ะแต่ความเป็นจริงก็คือว่าเราไม่สามารถเจอพยาบาลคนนั้นอยู่ได้นานหรือเจอหมอคนนั้นถึงแม้จะเป็นหมอประจำตัวของเราก็อยู่ไม่นานเพราะไม่นานหมออาจจะเปลี่ยนไปทำหน้าที่อื่นหรือเลื่อนไปโรงพยาบาลอื่นกับก็มีการเปลี่ยนเวรโยกย้ายและคนเก่าก็ไปและคนใหม่เข้ามาเราคงอยากได้คนเก่าที่ดีๆอยู่กับเราตลอดไปนะเหมือนกันมนุษย์ที่มาทำหน้าที่มหาบุโรหิตแม้ว่าจะตั้งใจมากเพียงใดก็ตามแต่ต่างก็มีความจำกัดมีโอกาสผิดพลาดไม่ต่อเนื่องด้วยอายุของตัวเองความไม่สมบูรณ์แบบนี้เราจึงไม่สามารถยึดถือคนที่เป็นมหาบุโรหิตแบบมนุษย์ได้ตลอดไป ถ้าเปรียบเทียบนะก็เหมือนกับรถยนต์นะครับก็มียางอะไหล่ยางอะไหล่เนี่ยจริงๆมีเอาไว้ใช้เรียกว่ายามจำเป็นหรือยามฉุกเฉินก็คงจะไม่มีใครอยากจะใช้ยางอะไหล่ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราจะรอเข้าอู่นะเพื่อเปลี่ยนเป็นยางจริงที่ดีและสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกันครับพระเจ้าทรงตั้งมหาปุโรหิตที่เป็นมนุษย์ไว้ก็เพื่อเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองตัวอย่างที่จะชี้ไปถึงมหาปุโรหิตที่จะมาในอนาคตที่ดีและสมบูรณ์แบบที่สุดมหาปุโรหิตที่เหมาะสมที่สุดคือใครแน่นอนครับยังไม่ใช่มหาปุโรหิตที่เป็นตัวอย่างมาประการที่สองครับมหาปุโรหิตตัวจริงอยู่ในข้อที่สี่ถึงข้อที่หกตรงนี้เองได้พูดถึงมหาปุโรหิตที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้จากตัวอย่างมาสู่ของจริงพระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซูเป็นมหาปุโรหิตตลอดไปอยู่ในข้อที่ห้าและข้อที่หกว่าเจ้าจะเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบอย่างของเมลคีเซเดคคือพระเจ้าเนี่ยทรงเลือกและทรงเรียกพระคริสต์ให้มาเป็นมหาปุโรหิตตัวจริงที่สมบูรณ์แบบและก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ตลอดไปคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกแล้วเพื่อพระเยซูจะมาทำหน้าที่เป็นคนกลางอย่างต่อเนื่องยืนอ้อนวอนขอแทนมนุษย์ที่อ่อนแออย่างเราเพื่อช่วยให้มนุษย์ได้เข้ามาหาพระเจ้าอย่างต่อเนื่องและไม่ขาดตอนพระเยซูสมควรเป็นมหาปุโรหิตตัวจริงที่จะมาเพราะว่าพระเยซูดิ้นรนที่จะเชื่อฟังอยู่ในข้อที่เจ็ดและข้อที่แปดดิ้นรนที่เชื่อฟังหมายความว่ากว่าพระเยซูจะมาทำหน้าที่นี้ต้องดิ้นรนต่อสู้อย่างหนักเพื่อจะมารับหน้าที่นี้ที่ได้รับมอบหมายไว้ให้สำเร็จมันเป็นเส้นทางของการเชื่อฟังโดยการทนทุกข์อย่างแสนสาหัสการดิ้นรนที่หนักที่สุดที่เราอ่านเจอในพระคำของพระเจ้าก็คือการอธิษฐานที่สวนเกสเสมนีที่พระเยซูก็ต่อสู้กับความกลัวแน่นอนครับพระเยซูกลัวที่ไม้กางเขนที่จะไปเจอเหมือนกับพระเยซูก็ถามพระเจ้าว่ามีทางอื่นไหมมีทางเลือกอื่นอีกไหมมีแผนการอื่นอีกไหมไม่เอาอันนี้ได้ไหมแต่สุดท้ายพระเยซูก็เลือกที่จะเป็นไปตามพระทัยของพระเจ้าเมื่อไม่มีทางอื่นอีกแล้วที่จะช่วยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากคำแช่งสาปเนื่องจากกรรมบาปต้องไม้กางเขนเท่านั้นและพระเยซูก็ยอมรับพระเยซูจึงเหมาะสมที่สุดที่จะมายืนทำหน้าที่เป็นมหาปุโรหิตเป็นคนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์เพื่อจะทูลขอวิงวอนเพื่อเราแต่ละคนเวลาโดยเฉพาะยิ่งเราอ่อนแอเวลาที่เราขาดพลังในการติดตามพระเจ้าในหลายครั้งที่เราล้มลงอยู่ในความบาปเราต้องการคนกลางที่จะช่วยเรางั้นคนที่ดีไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทำหน้าที่ที่ดีแต่มันต้องเต็มด้วยหัวใจแห่งความรักและใจเมตตาจริงๆมีการพูดถึงคนที่ดีหรือครูที่ดีนะที่ลงในตัวอย่างครูที่ดีในโรงเรียนต่างจังหวัดในชนบทหลายแห่งเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่สอนความรู้และทำตามหน้าที่แต่มันมีความหมายด้วยไปถึงจิตใจแห่งความรักความห่วงใยเด็กนักเรียนของตัวเองด้วยว่าเด็กนักเรียนของเราขาดมันคืออะไรเด็กนักเรียนไม่ได้ทำการบ้านมันหมายความว่ายังไงจะเพียงแค่ว่าตักเตือนว่าเด็กไม่ทำการบ้านหรือในที่สุดก็ บอกว่าครูก็ตามไปถึงที่บ้านจึงรู้ว่าเด็กที่ไม่ได้ทำการบ้านเพราะต้องดูแลยายที่ป่วยอยู่ที่บ้านครับการเป็นครูนั้นบางครั้งก็ทำเหมือนกับว่าเกินหน้าที่เราอยากได้คนแบบนี้มาเป็นครูเราอยากได้คนที่ห่วงใยเรามีใจเมตตามาเป็นมหาปุโรหิตให้กับเราอย่างต่อเนื่องมหาปุโรหิตที่เหมาะสมที่สุดก็คือมหาปุโรหิตตัวจริงก็คือพระเยซูที่จะมานั่นเองและประการที่สามก็อย่าเฉยช้าที่จะเชื่อสังเกตดูครับพระคัมภีร์แต่ละครั้งแต่ละตอนแต่ละตอนก็สุดท้ายพูดเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาว่าอย่าเฉยช้าที่จะเชื่อให้เชื่อพระเจ้าอยู่ในข้อที่สิบเอ็ดจนถึงข้อที่สิบสี่มันหมายความมีการพูดหลายครั้งแล้วมีการอธิบายหลายครั้งแล้วเราได้เรียนรู้แล้วเราควรจะเติบโตในความเชื่อเราควรจะเรียนรู้ให้สูงยิ่งขึ้นเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์นะที่เราดาวน์โหลดเอาเวอร์ชันใหม่ๆเข้ามาเพื่อมันทำงานได้ดีขึ้นคล่องตัวขึ้นเมื่อเราบอกว่าเราไม่ยอมดาวน์โหลดเราชอบของเก่านะเราชอบเวอร์ชันเก่าๆมันก็อยู่เพียงแค่นั้นมันไม่สามารถไปได้ก้าวหน้าแล้วก็ทำงานที่สลับซับซ้อนได้มากขึ้นผู้เขียนจึงบอกว่าเมื่อเรามีของดีอยู่ในมือแล้วอย่าช้าที่จะคว้าไว้ยึดเอาไว้อย่าปล่อยให้หลุดมือออกไปเตือนใจนะครับว่าท่านเรียนรู้ช้ามากนะผู้เขียนเตือนใจคนอ่านท่านเรียนรู้ช้ามากก็คือไม่ยอมโตนั่นเองแต่เดิมเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไอ้สุภาษิตไทยบอกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอาจจะมองได้มุมด้านหนึ่งว่าค่อยๆมองค่อยๆคิดนะแล้วจะได้ของดีอย่ารีบด่วนตัดสินใจแต่คงอาจจะไม่ได้ใช้ในทุกเรื่องแต่บางเรื่องเนี่ยมันมีข้อมูลครบถ้วนแล้วมันมีข้อมูลชัดเจนแล้วมันมีคำพยานพรั่งพร้อมแล้วไอ้เรายังเฉยชาที่จะตัดสินใจว่าเชื่อดีไม่เชื่อดีเราจะกลายเป็นคนที่หลุดออกไปจากทางของพระเจ้าเหมือนคนที่ตกขบวนรถนั่นเองครับผมเนี่ยชอบนะเวลาไปเที่ยวไต้หวันนะครับเป็นประเทศหนึ่งที่รู้สึกเที่ยวแล้วสบายใจไอ้สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งมันก็มีจุดเที่ยว A B C D นะครับแล้วก็มีป้ายรถเมล์ผมเดินทางด้วยรถเมล์นะครับมีการบอกว่าเวลาเราไปถึงที่หนึ่งเที่ยวแล้วเนี่ยมันมีเอกสารท่องเที่ยวในสถานที่นั้นเอกสารอันนั้นน่ะหรือว่าคล้ายๆโพชัวท่องเที่ยวสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันจะมีตารางรถเมล์ด้วยรถเมล์เที่ยวต่อไปนะที่จะมาจอดรถป้ายเนี่ยมันเวลาเท่าไหร่เราเราเวลาเราเที่ยวเนี่ยแล้วเราก็ดูเวลาได้ว่าเราจะไปรอที่ป้ายก่อนเวลารถจะมาค่อนข้างจะตรงเวลานะครับมีข้อมูลชัดเจนแบบนี้แล้วอย่าเฉยชาโอ้เอท่องเที่ยวจนตกรถเที่ยวสุดท้ายนะครับก็เหมือนกับเราเชื่อในพระเจ้าเราต้องไม่เฉยชาที่จะเชื่อในการติดตามพระเยซูเจ้าแต่แบบนี้พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเรามีพยานพรั่งพร้อมหมายถึงว่ามันชัดเจนอยู่แล้วอย่าเฉยชาที่จะตัดสินใจพระคำของพระเจ้าพูดถึงมหาปุโรหิตที่เหมาะสมที่สุดจึงไม่ใช่มหาปุโรหิตตัวอย่างแต่เป็นมหาปุโรหิตตัวจริงที่จะมาในอนาคตและเตือนเราว่าอย่าเฉยชาในการที่จะเชื่อให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับขอบคุณพระเจ้าพระเยซูเป็นมหาปุโรหิตที่เหมาะสมที่สุดพระองค์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่มหาปุโรหิตตัวอย่างที่มาเพียงชั่วคราวแล้วก็ขาดการต่อเนื่องด้วยความอ่อนแอของคนหรือด้วยวาระแห่งชีวิตแต่พระองค์เป็นมหาปุโรหิตตัวจริงที่สมบูรณ์แบบพระองค์ยืน รับหน้าที่นี้ชั่วนิรันดร์ต่อหน้าพระเจ้าพระบิดาเพื่อเป็นคนกลางทูลขอแทนเพื่อเราที่เป็นมนุษย์ที่อ่อนแอที่เราต้องการกำลังต้องการความช่วยเหลือจากคนกลางพระเยซูเป็นผู้ที่ทูลขอเพื่อเราขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่จะไม่เฉื่อยชาที่จะเชื่อเหมือนอย่างข้อคำเตือนใจว่าท่านควรจะเติบโตมากกว่านี้นั่นหมายความว่าชีวิตแห่งความเชื่อของเราเราจะไม่เฉื่อยชาในความเชื่อแต่เราควรจะเติบโตขึ้นสูงขึ้นไว้วางใจในพระองค์มากยิ่งขึ้นและก้าวไปกับพระองค์มากยิ่งขึ้นขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่และโปรดนำพาขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมในรายการของ ซี เจ เอ็น ครั้งนี้นะครับสามารถติดตามได้ผ่านทาง YouTube แล้วก็ผ่านทาง Facebook แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือว่าถ้าเห็นว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยดีต่อพี่น้องของเราคนอื่นที่ยังไม่รู้จักและยังไม่ได้เข้ามาดูก็ขอหนุนใจว่าให้กดแชร์นะครับส่งไปอาจจะเป็นน้องเลี้ยงของเราก็ดีหรือกลุ่มเซลล์ของเราก็ดีที่ยังไม่รู้จักก็สามารถเข้ามาแล้วรับพระพรนอกจากนี้เราสามารถแสดงความคิดเห็นคำหนุนใจและมากยิ่งกว่านั้นโปรดอธิษฐานเผื่อเพื่อทีมงานจะสามารถทำงานรับใช้พระเจ้าได้อย่างเต็มไม้เต็มมือมากขึ้นและท่านสามารถมีส่วนในการถวายได้ไม่ว่าจะมากหรือน้อยตามที่พระเจ้าได้ทรงนำท่านครับขอพระเจ้าอวยพรครับ